ครับผมดูดอกเชิญชมกันนะครับผมเดี๋ยวมี เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเพิ่มเติมอย่างชุดอย่างละต้นนะ ตอนนี้ก็เอามาเพิ่มเติม ตัวนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้ดอกซ้อนให้ดอก เยอะดีนะอันนี้ก็ดอกซ้อนเช่นกัน อันนี้ก็ดอกช้อนอันนี้ดอกช้อน ไม้พุ่มใหญ่การตีพุ่มนะเอาไปแต่งกิ่งเอากิ่งไปปักชำได้เอาไปตัดเสียบเอาไปขยายพันธุ์ได้หมดนะเอามาเขี่ยเกสรได้ ชุดนี้ต้นสูงใหญ่อยู่นะครับผม ข้างหลังนะสูงใหญ่ชุดนี้ รองลงมานะจะต้นไม่สูงเท่าชุดข้างหลัง ก็กำลังแตกยอดอันนี้ก็เป็น อังกอร์เอกมงคล แดงลุมทรัพย์ไม้ชุดนี้3ต้นเป็นดอกชั้นเดียวนะผมเอาดอกซ้อนมาใส่ให้ต้นหนึ่งเผื่อชอบไม้ดอกซ้อนไม้ม่วงนะครับผม ไม้ม่วงตัวนี้นะดอกซ้อนตัวนี้4ต้นนะครับผมชุด4ต้น4ต้น450 บาทรวมส่งนะครับผมรวมค่าส่ง450 บาทชุด4ต้นนะครับผม ข้างหลังจะเป็นไม้ที่สมบูรณ์แล้วนะผมหมายถึงว่ากิ่งยาวยืด เหมาะในการไปแต่งกิ่งได้แล้วอันนี้ก็โอเคฟอร์มมาหมดแล้วนะกิ่งมาหมดแล้วรอ ไอแต่งฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวนะครับผม อันนี้ตัวนี้ขยายพันธุ์ตัวนี้ก็ขยายพันธุ์อยู่ ตัวนี้ก็ขายอยู่นะ ตัวนี้ ขายอยู่ที่250 บาท อันนี้เสียบ3กิ่ง ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม อันนี้ก็250 บาทอยู่นะ ตัวนี้ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ